สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่วัดล่องล่องขุนนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองมั้งครับ จังหวัดเชียงราย ส่วนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่ไม่เหมือนใครครับ อาจจะเป็นที่เดียวในโลกก็ได้นะครับ ดูสิครับอู้เพิ่งเห็นนะครับ มีคนถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ เพิ่งเคยเห็นกันเลยนะครับ ครับดูผู้คนเข้ามาถ่ายรูปห้องน้ำครับ ส่วนตรงนู้นครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ โบสถ์ที่กำลังก่อสร้างใหม่นะครับ โบสถ์ที่กำลังก่อสร้างใหม่ เนื่องจากแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่ครับโบสถ์ แล้วมีกำลังสร้างใหม่อยู่ตรงนี้ครับ มีนี่ และส่วนตรงนี้เป็นของคนทั่วไปนะครับ คือบ่อน้ำครับ บ่อน้ำสามารถโยนเหรียญได้นะครับ นี่ครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ขอสร้างวัดล่องขุนนะครับ ครับดูเลยครับขอสร้าง เป่าบินได้ด้วยนะครับ อันนี้